แสงวันนี้อาจจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เนาะเห็นกันไหมคะ ทุกคนเห็นไหมคะ คือว่าพอดีนะคะบีเนี่ยได้มีโอกาสนะคะไปที่บ้านของป้านิดนะคะ หรือว่า นานาพันไม้บายนิตยเองนะคะ คือป้านิดเนี่ยนะคะเขาก็จะมีร้านต้นไม้นะคะ อยู่ที่ตลาดฟ้าใสนะคะ อยู่ที่โคกกวดนะคะ ที่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็แวะหาป้านิดได้นะคะ ร้านนานาพันไม้บายนิตยานะคะ พอดีป้าไปหาป้านิดเนี่ยป้านิดก็ใจดีมากๆเลยนะคะ ให้ต้นไม้มานะคะ ก็เป็นตระกูลอโกลนีมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ อัญมณีแดงนะคะ แสงเห็นไหมทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอัญมณีแดงนะคะ อาจจะสังเกตเห็นได้ว่าใบของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วเขาจะมีจุดชมพูนะคะ บริเวณเส้นนะคะ เส้นเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ อันนี้เหมือนจะแตกหน่อเลย เขาเรียกว่าแตกอะไรอะอโกลนีมาในบีเองก็ยังไม่เซียนนะคะ ก็เลย ไม่ค่อยรอบรู้เท่าไหร่เนาะ ก็ถ้าเกิดผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้บอกว่าถ้ามันเป็นนี่เป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถ หักทิ้งได้เลยนะคะ ถ้าใบเขาเหลืองใบเขาเน่าอย่างนี้นะคะ อันนี้ขออนุญาต น้องปิ่นคะพี่บีขอกรรไกรหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะออกนะคะ ตัดไปสีเหลืองออกให้หน่อยค่ะ
ตัดเลยเหรอ
ตัดเลยค่ะ โอเค แล้วก็ตัดทิ้งเลยนะคะ อันนี้ก็ มี กระดาษนะคะ วันนี้ก็แปะหน้าดินมาให้ด้วย แสงอาจจะนิดนึงนะคะทุกคน ก้านของเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นสีเขียวนะคะ พอใบเขาเริ่มโตเต็มที่แล้วเนี่ย สีเขาก็จะยิ่งสวยขึ้นนะคะ เขาจะมีสีชมพูโดดเด่นขึ้นมา นี่ ก็เป็นต้นไม้ก็เป็นชื่อแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นไม้มงคลนะทุกคน ชื่อเป็นมงคลนะคะ อัญมณีแดง แล้วก็ มันนี้ก็ให้มาอีกต้นหนึ่งด้วย อันนี้ก็เป็นเงินเงินเงินนะคะ เป็นเงินเงินเงินนะคะ ชื่อมงคลมากเลย วันนี้ให้มาแต่ละชื่อก็คือ เหมาะมากๆเลยนะคะป้านิดบอกว่าอยากให้แบบว่า มันเป็นไม้มงคลเนาะทุกคน อันนี้นะคะ ลักษณะใบนะคะเขาจะเป็นใบเรียวแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะเป็นใบเรียวแบบนี้นะคะ ตรงบริเวณ กัดสีของเขาเนี่ยนะคะ มันจะไม่ออกเทาหรือออกขาวนะคะ มันจะออกเหลื่อมๆเงินๆนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เขาจะไม่ได้ออกเขียว ไม่ได้ออกเทานะคะ แล้วก็ไม่ได้ออกขาวเนาะ เห็นไหมคะ ไม่ขาวนะคะ ไม่ขาวไม่เทาด้วย มันจะออกเหลื่อมๆเงินๆนะคะ ก็สมกับชื่อเขาเลยนะคะ เงินเงินเงินเนาะ สวยมากเลยค่ะ ตั้งไว้ในโต๊ะทำงานได้นะคะ ตั้งไว้ในโต๊ะทำงานก็ได้ ในห้องก็ได้นะคะ ก็เวลาเราดูแลเนี่ย ก็ถ้าใครมีจานรองกระถางนะคะ ก็จานรองแล้วก็บีก็จะหล่อน้ำไว้เนาะ หล่อน้ำไว้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวประวัติหรือว่าการดูแลของเขาเนี่ยนะคะ เดี๋ยวบีเนี่ย จะมาทำคลิปให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ดูคร่าวๆกันก่อนนะคะ ว่าลักษณะของเขาเป็นยังไงเนาะ เผื่อที่บ้านใครมีนะคะ ก็ลองคอมเมนต์นะคะ ถ่ายรูปคอมเมนต์มาให้ดูกันได้เนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาแนะนำเจ้าสองต้นนี้กันนะคะ เงินเงินเงินกับอัญมณีแดงนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ บีจะมาเล่าประวัติของเขาความเป็นมาของเขาให้ฟังกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ